หลายจุดหรือว่าหนาแน่นเงี้ยครับมันก็ทำให้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราต้องการขโมยคันนี้จริงๆเงี้ยเขาก็จะใช้เวลาในการที่จะขโมยนานขึ้นอาจจะมีคนมาพบเห็นตัวเจ้าของรถเองเนี่ยอาจจะกลับมาพอดีหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้รอดพ้นต่อการขโมยไปได้ครับ
บนโซเชียลแชร์วิธีป้องกันรถจักรยานยนต์ถูกขโมยได้ เช่น ติดตั้งระบบ จี พี เอส ล่ามโซ่ รวมไปถึงล็อกทุกอย่างที่ล็อกได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาตรวจสภาพความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ วิธีป้องกันรถจักรยานยนต์ถูกขโมยแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ก็จริงอะครับสามารถแชร์ต่อได้
อาจารย์เล่าถึงสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้รถจักรยานยนต์ถูกขโมย
หนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการขโมยแบบอาจจะเป็นตามออเดอร์ก็คือมีอาจจะมีคนหรือมีลูกค้าสั่งไว้ว่าเออต้องการรถรุ่นนี้เป็นกรณีพิเศษอะไรเงี้ยครับขโมยก็อาจจะมามองดูว่ารถรุ่นนี้มันมีใครใช้อยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็อาจจะขโมยไปอันนี้คือลักษณะเป็นหนึ่งก็ตามออเดอร์แล้วกันนะครับ
ปัจจัยที่สอง
ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยเงี้ยอาจจะไม่มีรายได้หรืออะไรเงี้ยก็เลยมาหาวิธีการหรือช่องทางที่จะในการขโมยของเพื่ออาจจะไปแยกชิ้นส่วนหรือเอาไปขายแบบไม่มีทะเบียนอะไรเงี้ยครับในราคาถูก
และอีกปัจจัยหนึ่ง
ความประมาทนะครับผมก็มองว่าบางทีอ่ะก็คือหมายถึงว่าผู้ใช้รถเองนะครับก็ควรจะรอบคอบอย่างถ้าเกิดกรณีที่แบบบางคนไม่ดับเครื่องเงี้ยแค่ลงไปแป๊บเดียวบางทีบางครั้งเหมือนกับขโมยเนี่ยก็อาจจะเห็นหรือมีโอกาสก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อรถโดนขโมยไปได้ครับ
วิธีการขโมยที่เขาแชร์กันข้อแรกติดระบบติดตามหรือ จี พี เอส ป้องกันการขโมยได้จริงไหมครับ
ครับในกรณีการติด จี พี เอส เนี่ยผมมองว่าจริงๆมันคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกขโมยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้ารถเราถูกขโมยไปแล้วเนี่ยอาจจะตามตัวรถเนี่ยได้ง่ายกว่าเพราะว่ามี จี พี เอส ก็สามารถเปิดดูได้ว่าตอนนี้ตัวตำแหน่งของรถเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยครับ
วิธีที่สอง ล็อกทุกอย่างที่ล็อกได้ ป้องกันการขโมยรถได้จริงไหมครับ
ครับอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับน่าจะเป็นกรณีที่ว่าเหมือนกับซื้อเวลามากกว่าคือถ้าเกิดเราล็อกหลายจุดหรือว่าหนาแน่นเนี้ยครับมันก็ทำให้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราต้องการขโมยคันนี้จริงๆเนี้ยเขาก็จะใช้เวลาในการที่จะขโมยนานขึ้นซึ่งก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนมาพบเห็นนะหรือตัวเจ้าของรถเองเนี่ยอาจจะกลับมาพอดีหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้รอดพ้นต่อการขโมยไปได้ครับ
และจุดไหนในมอเตอร์ไซค์ที่สามารถล็อกได้บ้างครับ
ก็คือโดยปกติรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีล็อกคออยู่แล้วนะครับแต่ล็อกคอเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเป็นเดือยหรือเป็นสลักนิดเดียวนะครับซึ่งมันก็ถ้าเกิดคนที่ต้องการขโมยจริงๆอ่ะหรือว่าคนที่ชำนาญจริงๆอ่ะเขาก็สามารถที่จะทำลายได้ง่ายนะครับจากนั้นเราก็อาจจะล็อกตรงส่วนอื่นอาจจะมีกุญแจล็อกดิสเบรกนะครับหรือมีโซ่ไปคล้องนะครับที่ตัวซี่ลวดของรถกับตะเกียบหน้าหรืออะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่หรือบางคนก็อาจจะมีไปที่จอดรถริมฟุตบาทที่มันมีโซ่ให้คล้องอะไรเงี้ยบางคนเขาก็เอาโซ่คล้องไว้ครับ
วิธีที่สาม จอดในรัศมีกล้องวงจรปิด ช่วยป้องกันการขโมยได้ จริงไหมครับ
อันนี้ก็ช่วยได้ในกรณีที่ถ้าเกิดรถเราโดนขโมยจริงๆครับแล้วเราเห็นว่าเราจอดอยู่ตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดอยู่ก็อาจจะขอในกรณีที่สมมติว่าเป็นของสาธารณะหรือเป็นในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็สามารถไปดำเนินการขอได้เพื่อขอดูกล้องว่าเออมีการขโมยใครเป็นคนขโมยซึ่งก็อาจจะดีในกรณีที่สามารถติดตามคนร้ายได้ง่ายครับ
วิธีที่สี่ ล่ามโซ่รถไว้กับเสา ช่วยป้องกันการขโมยได้ จริงไหมครับ
อันนี้ผมมองว่าก็ช่วยได้ครับแต่ว่าเหมือนกับเป็นการซื้อเวลามากกว่าก็เปรียบเสมือนเราป้องกันให้รถเราเนี่ยอาจจะอะไรครับขโมยอาจจะหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไปเอาคันอื่นที่มันขโมยง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ครับก็เปรียบเสมือนเป็นการซื้อเวลาแล้วกันก็สามารถชะลอนะครับให้เหมือนกับเจ้าของรถอาจจะกลับมาทันอะไรเนี่ยครับ
วิธีที่ห้าที่เขาแชร์ว่าสามารถป้องกันการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ได้ นั่นคือถอดกุญแจออกทุกครั้งเมื่อจอดรถ
อันนี้จริงครับก็คือในกรณีที่เราต้องไปไหนหรือก็หรือเราต้องการจอดรถเนี่ยครับแม้จะใช้ช่วงระยะเวลาเพียงเล็กน้อยหรือแป๊บเดียวเนี่ยก็ควรจะดับเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทเครื่องคาสวิตช์กุญแจไว้หรือว่าสตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ยนะครับโอกาสที่จะโดนขโมยเนี่ยน่าจะมีง่ายขึ้นนะครับเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้สามารถขโมยรถเราได้ง่ายขึ้นครับ
อาจารย์เล่าถึงจุดที่คนมักจะลืมถอดกุญแจออก จนอาจนำไปสู่การถูกขโมย
ก็คือในกรณีรถรุ่นเก่าๆครับบางครั้งในการจะล็อกหมวกกันน็อกเนี่ยมันจะต้องไปใช้กุญแจเนี่ยไปเปิดที่เบาะหลังนะซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการไขกุญแจอยู่ซึ่งบางคนเนี่ยก็พอล็อกหมวกกันน็อกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วบางทีก็ลืมบางลืมก็ลืมเอากุญแจออกมาซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดพวกมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะเดินมาเห็นอะไรเงี้ยนะครับอาจจะทำให้เกิดเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยนะในการขโมยก็ได้เพราะเห็นว่าเออสบโอกาสอะไรเงี้ยแล้วไม่มีใครมองเห็นอะไรเงี้ยครับ
ดังนั้นสรุปแล้ววิธีป้องกันรถจักรยานยนต์ถูกขโมยแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ในประเด็นเรื่องของการป้องกันการขโมยนี่ก็ถือว่าสามารถแชร์ต่อได้ครับแต่ก็แนะนำให้พิจารณาว่าเลือกวิธีที่เหมาะสมกับรถเราแล้วกันนะครับ
ก่อนจะทำอะไรอย่าลืมใส่ใจและคำนึงถึงความปลอดภัยทุกครั้งนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์